สวัสดีครับตะเลิศตะลอนออนไลน์นะครับวันนี้ก็แวะค่ายพม่านะครับเป็นค่ายเก่านะครับ นี่ครับสยามรบครั้งแรกแห่งชัยชนะนะครับนี่ป้ายเขาบอกนะ ก็เข้ามา ที่นี่นะครับ ชื่อโบราณสถานคูพม่านะครับนี่ครับ ตำบลบ้านแป้งอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ นะครับ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปกันเลยนะครับ ติดกับสายเอเชียนะครับ นี่ครับข้างบนก็มี รูป ของพระนเรศวรนะครับแล้วก็ พระพุทธรูปนะครับก็มี การบนบานศาลกล่าวกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวให้ดูภายนอกก่อนนะครับ นี่ครับก็มีไก่เยอะมากเลยนะครับ นี่ครับให้ดูโดยรอบๆก่อนนะครับ นี่ครับ คูค่ายพม่าครับ ตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นค่ายพม่านะครับ จริงๆป้ายเขาบอกคูค่ายพม่าครับนี่ครับ มีกระรอกด้วยนะครับ กระรอกหางขาวนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นคูยาวเลยนะครับ กระรอกครับโอ้หลายตัวอยู่ครับ เออตอนเลิศก็ผ่านมาบ่อยนะครับแต่ไม่เคย เข้ามาสักทีนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับอ๋อมันเป็นคูนะครับ เข้าใจว่าเป็นค่ายพม่านะครับ คูพมคูค่ายพม่า อืม นี่ครับก็รอยฝนตกนะครับช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนแล้วนะครับ ไก่เยอะมากครับมีสงสัย นับพันตัวนะครับ ก็คือมีการบนบานศาลกล่าวแล้วก็ประสบความสำเร็จกันนะครับก็ นำไก่มาถวายพระนเรศวรนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็มาสักการะกันนะครับ แล้วก็เราไหว้พระพุทธรูปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นองค์พระนเรศวรนะครับ ก็มีคาถงคาถานะครับนี่ครับ แล้วก็มีธูปมีอะไร ให้เรามาสักการะกันนะครับ นี่ก็มีพระพี่นางกัลยาด้วยนะครับ มีองค์พญาพญานาคด้วยนะครับ นี่ครับด้านบนนะครับ ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ตาเลิศด้วยนะครับ